ในวันนี้ฉันถึงรู้ดี ย้อนเวลากลับมาไม่ได้
เสียงนี่มาแต่ไกลเลย ข้างหลังก็เป็นรถไฟฟ้า บนฟ้าก็เป็นเครื่องบิน ว้าว บรรยากาศ เจอไหมคะ มีไง สี่ลำแล้ว ภายในยี่สิบนาที ห้าสี่ยี่สิบ
ในวันนี้ฉันถึงรู้ดี
มาทุกห้านาที รถไฟฟ้าก็ห้านาทีเหมือนกัน เนาะ ไปละ เดี๋ยวเราจะนี่แล้ว เดี๋ยวเขาจะเต้นอาราบิก เดี๋ยวจะรีบลงไลฟ์นี้ก่อน ลงแล้วก็ต้องรีบลบ เพราะไม่งั้นหน่วยความจำเต็ม ว้าว ฟ้าสวยมาก วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ ยี่สิบสองก่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามพฤศจิกา สองหกหกแปดนะคะ